ครับ สวัสดีครับ เราอยู่ในเกม Mini World สร้างบ้านกันแล้วนะ จะสร้างเลยดีนะจะสร้างสิ่งก่อสร้างที่หายไปกันแล้วนะ หายไปอย่างเช่น สร้างหายไปตรง ไม่หายไปก็ อย่างเช่นอะไรนะ อย่างเช่น ลองทำประตูนรกให้ดู ประตูนรก หายไป เฮม Mini World ข้างบ้าน ตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าสี่ นั่นน่ะ เช่น สร้างหุ่นยนต์ มันก็ อย่างเช่น หุ่นยนต์ไทเทเนียม ใช่ หุ่นยนต์เหล็ก ก็หายใจหายไปจากสร้างบ้านตั้งแต่ ศูนย์จุดแล้วนะ ศูนย์จุดยี่สองแปด แปดนะ อย่างเช่นอะไรอีกว่า ห่างๆกันหน่อย เช่นหุ่นไล่กา ทำได้อยู่ไหม เช่นหุ่นไล่กา หายไปจาก อะไรนะ หายไปจากเกม Mini World ข้างบ้านตั้งแต่ ศูนย์จุดห้าสาม กลาง กลางเวอร์ชั่นไป อะไร ไปจากอะไรอีกนะ หาเตียงก่อน เช่นเตียง เช่นเตียงนอน ไม่สามารถอะไรนะ ไม่สามารถอยู่จุดเกิดได้แล้วนะ ไม่สามารถเอาไว้ที่จุดเกิดได้แล้ว ลองดูหีบเนี่ยนะ ไว้ตรงไหน หีบนี่ก็ไม่สามารถรวมกันแล้วนะ ตู้ดิ ไม่สามารถทำได้แล้วนะ ไม่ใช่ ไม่สามารถรวมกันแล้ว พอๆกันนั่นแหละ แค่นี้เองนะ มีอะไรอีกไหม ครับ สวัสดีครับ แค่นั้นพอเออไม่ใช่ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะ สวัสดีครับ